สวยครับ ขอบคุณครับ เป็นแบบเป็นภูจะแกะใหม่แพ็คใหม่ ทุก ลูกทุกภูเลยนะครับผม ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ เป็นทุเรียนไซส์คัดนะครับ คัดพิเศษเลยนะ มีลูกหนึ่งก็สี่ภูห้าภูนะ บอกร้านร้านนี้บอกว่าทีเด็ดเลยนะครับ ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ ร้านจะเปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะจนถึงสามทุ่มนะครับ สี่ทุ่มนะครับ ก็แวะมาเลือก อุดหนุนกันได้นะครับ มีทุกเนื้อ ทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ
ไปเรียนนะ เปลือกบางค่ะ
สวยๆนะครับ แบบคัดมามีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย บอกเลย ก็ลูกค้าก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ มีแบบเป็นเนื้อล้วนนะครับ แบบเป็นแพ็คนะครับ ก็มีหรือแบบเป็นลูกก็มีนะครับ หนึ่งภูสองภูก็มีนะครับ ดูก่อนได้นะครับ โอ้สวยสวยครับ อ๋อ สวยจัด มีแต่เนื้อแบบพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเป็นแกะแบบเป็นแพ็คนี่ก็เจ๊บอกว่าจะขายดีเป็นพิเศษนะครับ ลูกค้ามาก็สามารถแตะดูเนื้อก่อนได้นะ ฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับ พิกัดนะครับผมตลาดนัดสุวรรณภูมินะทุกคน ร้านทุเรียนร้านผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผมซอยเข้ามาในตลาดนะร้านจะอยู่ในซอยที่หกนะอยู่กลางซอยเลยนะทุกคน
ดูก่อนได้ค่ะ
เลือกเลยครับหมอนทองครับ
ใช่ค่ะ จับได้เลยค่ะทานเนื้อไหนคะ
แพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีนะทุกคน สำหรับใครที่กินไม่หมดนะก็เอาเป็นแพ็คก็ได้นะผมแพ็คละสองภูนะครับสามภูนะครับ เลือกเลยครับแต่ดูได้เลยนะครับ
จับได้เลยค่ะ เปลือกบาง
อืมสวยได้ครับ เนื้อหนานะลูกหนึ่งก็จะประมาณ ห้าภูสี่ภูห้าภู กรอบ โอ้โหสวย ครับ สวยจัด
ดูก่อนได้ค่ะ
เลือกดูก่อนเลยนะครับ
แต่ดูก่อนได้ค่ะ จับเนื้อได้นะคะ
แต่ดูได้เลยนะครับ กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ จับได้ค่ะ จับได้เลยค่ะ
ข้างนอกมันจะเป็นแข็งๆครับผม แต่ดู ประกอบนอกนุ่มใน วันนี้ครับ ไซส์มามีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเดินตลาดแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ตลาดนัดสุวรรณภูมิ
เอากระดาษทิชชู่เช็ดเปียกนะคะ เปียกเปียก อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อเนื้อกรอบนอกนุ่มใน ยังเหลืองอ่ะ ขอบคุณครับ อืม ดู เลือกดูก่อนได้นะครับ
ดูก่อนได้ค่ะ
แต่ดูได้เลยนะครับ
แค่ไหนจับเนื้อได้นะคะ
ชอบแพ็คไหนนะครับ
กรอบนอกนุ่มในพอดีทานมีค่ะ หา ฮะ
โอ้ ขอบคุณครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
จับได้เลยค่ะ
แตะดูได้เลยนะครับ ลูกค้าชอบแพ็คไหนนะครับผม เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนนะครับ พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะผมร้าน เก่าเจ้าประจำนะผม ร้านนี้สุดปังขายดีคัดมาพิเศษเลยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ได้